สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมโจ๊กเกียรติยศเกียรติสูงส่งนะครับในรายการ Singha Idol ครับรายการที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราในทุกๆ สัปดาห์นะครับและวันนี้นะครับผมนัดกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราไว้ที่นี่ครับสนามกอล์ฟออลสตาร์นะครับซึ่งแขกรับเชิญท่านนี้เนี่ยนะครับเป็นผู้สืบทอดศิลปะการป้องกันตัวขั้นสูงครับนั่นก็คือมวยไทยไชยานี่เองนะฮะให้เป็นสมบัติของชาติไทยเรานะครับและวันนี้เนี่ยนะครับผมมีนัดกับคุณครูแปลงครับเดี๋ยวไปเจอกับเขาเลยดีกว่าครับตามมาครับ ณประพลประมวล หรือครูแปลง คือครูมวยไทยไชยาชื่อดังที่มีความเชี่ยวชาญและได้รับการถ่ายทอดวิชาจากครูมวยที่สืบทอดศิลปะชั้นสูงนี้ต่อๆกันมา นับเวลาที่ครูแปลงได้ทำการถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้มวยไทยไชยา ให้แก่ประเทศชาตินั้น มายาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปี ถ่ายทอดความรู้ผ่านนักเรียนมวยมาแล้วกว่าพันคน รวมทั้งยังเผยแพร่ศิลปะชั้นสูง อวดชาวโลกมาแล้วทั่วโลก และวันนี้เราจะได้มาเจาะลึกเรื่องราวที่มาตั้งแต่จุดเริ่มต้น จนมาถึงปัจจุบัน ว่าครูแปลงได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง ไปชมกันเลยครับ แปลงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ จากรายการ Singha Idol ครับวันนี้ก็ถือว่าครูแปลงนี่ก็เป็นไอดอลของเราคนหนึ่งครับเพราะว่าเรื่องของมวยไทยไชยาเนี่ย
ครับผม ครับ
ฮะครูแปลงก็ถือว่าเป็นคุณครูที่สอนลูกศิษย์มามากมาย และส่วนมากนี่เป็นคนไทยเรียนเหรอครับครู
ก็ตอนส่วนมากเดิมทีคนไทยเยอะขึ้นนะมากขึ้นนะแต่ในต่างชาติเรียนรู้มากขึ้นอยากมาสนใจแล้วก็เข้ามามากขึ้นแล้ว
อืม อืม
นะครับ
แล้วเขาเขาสนใจแล้วเขาเรียนลึกไหมฮะพวกฝรั่ง
ต่างชาติเนี่ยเขาศึกษามาก่อนเรียน เดิมทีก็รู้จักมวยไทยมาก่อน
อืม อือฮึ
พอเรามีการเผยแพร่มวยไชยาออกไปเนี่ยเขารู้สึกว่ามันมีองค์ประกอบแล้วความลึกมากกว่านั้นเขาก็หาค้นหา เขากลับสนใจลึกเขาค้นคว้าประวัติศาสตร์อ่านจริงจังรู้ข้อมูลมากกว่าคนไทยด้วยซ้ำเขากลับมาเจาะลึกมากขึ้นนะครับตรงนี้
อืม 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 ครับผมถามครูแปลงดีกว่าว่ามวยไชยาเนี่ยประวัติศาสตร์มันเป็นยังไงแล้วมันต่างอะไรกับมวยไทยปกติครับ
ครับส่วนมากคนจะบอกคำว่ามวยไชยาก็จะมองว่า เป็นมวยเมืองไชยามั้งมวยใต้มั้งอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมวยไชยานั้นเดิมทีนั้นอยากบอกตรงว่าเป็นมวยในวังหลวงนั่นเองในวังหลวงจะมี องค์ประมุขของเราออกไปรบทัพจับศึกเนี่ย
อ่าฮะ
ก่อนออกไปรบก็ต้องหาบุคคลมีฝีมือ
อืม
หาบุคคลฝีมือทั่วประเทศนะ
ครับผม
ทุกภาคมา มามาสู้กันมาประลองฝีมือกันคัดเลือกฝีมือจนได้เป็น
อืม
ราชองครักษ์
อืม
เรียกกรมทหารเรียกรักษาพระองค์
อือฮึครับ
นะครับก็สามารถดูแลใกล้ชิดองค์พระประมุขที่สุด
อืม
มากกว่าทหารเราใดหรือตำรวจเราใดนะครับใกล้ชิดเลยแวดล้อมเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อบุคคลเหล่านี้เก่งมากๆทั้งวิชามือเปล่าอาวุธทุกอย่างครบเนี่ย
อืม
สุดท้ายเมื่อองค์พระมุกเราออกไปรบกับข้าศึก
อืม
เราจะเอาคนไม่เก่งไปได้อย่างไรหลังจากนั้นเมื่อประมาณรอสามเนี่ยท่านท่านพ่อมาของเราเนี่ยได้เดินทางหนีไปจากในวังหลวง
อืม
ไปที่ชยา
ชายานี่คือ
ที่สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์
อืมมีการเปลี่ยนราชวงศ์ไปท่านก็เลยหนีไปด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบนะไปสอนวิชาเหล่านี้ให้กับชาวเมืองชยาเพราะเมืองชยาเป็นเมืองหน้าด่านรบพม่าข้าศึกบ่อยๆท่านก็วิชาที่ไปสอนไว้
อืม
เห็นพ่อเมืองชยาคือพระพระยาวจี สัตยลักษณ์หรือปู่ขำศรีอภัยได้เรียนไว้
อืม
เนี่ยชัดเจนที่สุดเท่ากับเป็นเป็นคนเรียนจากท่านต่อท่านท่านพ่อมาพ่อมารอห้าท่านก็เอานักมวยเนี่ยเอามาต่อย ต่อหน้ารัชกาลที่ห้าในกลับย้อนกลับมาต่อยในวังอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืมกลายเป็นมวยชายาไปโดยโดยปริยายเพราะว่าเหมือน
ใช่
มาที่ชายา
ใช่มาต่อยแต่งานนี้ชนะไงชนะก็คือชนะก็เลยในป่องกันเมืองทองชนะต่อหน้าพระที่นั่งได้ได้ได้ศักดินาเป็นหมื่นมวยไม่ชื่อ
เออ เออ
คนรู้จักว่ามวยนี้เป็นมวยเจ้าเมืองชยาส่งมา
เออ
ก็เลยคิดว่ามวยนี้เป็นมวยชยา
อ๋อก็เลยเรียกอย่างนั้น
อ่าพอสืบค้นจริงอ๋อมวยนี้จากในวังหลวงหนีไป
เออ
สอนกลับมาแล้วมาต่อยหน้าพระที่นั่งก็กลายเป็นมวยชายา
อ๋อแต่ก็เรียกกันติดปากแล้วว่ามวยชายาแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็มีอาวุธด้วยไม่ใช่ใช้มือเปล่าอย่างเดียวอย่างที่อย่างที่คุณแปงบอก
ก็ ใช่จริงก็ใช่ ใช่ครับ ใช่
แล้วถ้ามันเป็นมวยในยุคปัจจุบันอย่างเงี้ยฮะ ที่ที่เอาไว้เหมือนแบบป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ปัจจุบันนี้นะถ้าพอเปรียบเทียบกันกับมวยเมื่อประมาณรัชกาลที่เจ็ดมีการห้ามต่อยกันแล้วมวยคาดเชือกนะห้ามต่อยกัน
เออ
ก็ไม่มีคาดเชือกก็ไม่มีการต่อยกันตายใช่ไหม
อืม
พอต่อยกันตายก็ได้ห้ามเอานวมมาใส่เอานวมมาสวมวิชาคาดเชือกวิชาโบราณที่มีทุ่มทับจับหักล้มลุกคลุกคลานก็จะหายไป
เออ
ความร้ายแรงหายไปด้วยในสงครามหายไป
แล้วครูแปงว่ามันมันมีเสน่ห์อะไรฮะสำหรับมวยชายาในในความคิดของครูแปง
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงหลักการต่อสู้จริงเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกว่า วิชาเหล่านี้เป็นของจริงที่ควรจะมีในชีวิตของของคนเราของสัตว์โลก
อืม
เพราะคนมีความฉลาดในสมองความคิด
อือฮึ
ย่อมมีการต่อสู้ทุกรูปแบบในการใช้อยู่แล้ว
อืม
แล้วหนีไม่พ้นแม้ไม่รบด้วยตะลุมบอลแบบในโบราณปัจจุบันนี้ นักเลงตีกันหรือชาวบ้านเที่ยวก็ดูตะลุมอย่างนั้นแหละ
อืม
ถ้าคนไม่มีวิชาก็แย่แล้ว
อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีแค่แบบหมัดศอกเข่าแต่ความจริงมวยชายานี่มีอาวุธได้ด้วย
ใช่ครับในศิลปะโบราณนั้นเขาเรียกว่ากระบี่กระบองกระบี่กระบองเนี่ยกระบี่กระบองพองเงาเนี่ยก็รวมหมดเลยของยาวจนของสั้นนะครับจะเป็นพองนี่เป็นพองก็โอเคนี่คือเป็นพองที่เราใช้ในการมาฝึกยิ่งยิ่งของยาวยิ่งสนุกนะ
อ๋อเพราะว่าเราได้เปรียบใช่ไหม
ยิ่งเงา ยิ่งเงายิ่งได้เปรียบแล้วเราฝึกเป็นเนี่ยมันน่าใช้มาก
อ่า
หนึ่งหนึ่งเงาหนึ่งงานเราสู้คนได้สิบสิบคนสบายอ่ะ
อืม
อืมเพราะครูที่สอนครูเนี่ยท่านบอกว่า ขุนศึกหนึ่งคนสามารถสู้ได้ร้อยคน
อืมลองลองโชว์นิดนึงได้ไหมฮะ
คืออันนี้เป็นต้นแบบของ ต้นแบบของของของเงาของยาวเนี่ยคือเรียกเป็นไม้พลองเนี่ยเป็นต้นแบบของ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 อาวุธยาวทั้งหมดเป็นต้นแบบของเขารู้จักการควงการฝึกเพื่อต้องการให้การใช้ให้คล่องแคล่วเพื่อจะกลับตัวเปลี่ยนตัวเพื่อต้องการให้เขาใช้วิชาในการต่อสู้รอบทิศเนี่ย ครับสามารถป้องกันตัวได้นักควงเร็วสามารถป้องกันการฟางหินฟางอะไรใส่ได้เลยนะนี่เรากลัวจะหลุดจากมือไปนะครับฝึกนะให้คล่องแคล่วในการเล่นก็สามารถใช้ได้หลายแนวนะครับตรงนี้พอคล่องแล้วก็จะจับของจริงคือมีง้าว
อืม
เป็นง้าวเป็นง้าวที่จำลองง้าวมาก็ลักษณะ ง้าวคือฟาดฟัน
อ่า
นี่อันนี้พูดให้หมดแล้วฟาดฟันคือลักษณะฟันด้วยง้าวคือการฟันนะ นะเพราะฉะนั้นเราหนึ่งฟันหนึ่งขั้นรอบตัวใครเข้าหาเราได้ไม่มีทางเลยไหม
มันก็เลยเหมือนอย่างที่ครูแปลงบอกว่าอย่างกวนอูเขาเก่งมากๆนี่เขาเขาใครเข้าหาเขานี่ยากมาก
ใช่ใช่
คนหนึ่งสู้ได้เป็นร้อยอย่างอย่างในหนังจีนนี่จริงไหมฮะเป็นร้อยเป็นพัน
เป็นโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันเลยครับจริงๆครับจริงๆเก่งแล้วเข้ายากมากเพราะว่า
อ๋อคือถ้าสมมุติว่า เก่งจริงอยู่บนม้าอีกอย่างเงี้ย
โอ้โหยิ่งเคลื่อนที่ได้ไวมากจริงๆดาบดาบเขาใช้ดาบสองมือดาบ
อืมนี่คือดาบจริงเลยใช่ไหมฮะ
ดาบจริงดาบจริงเป็นดาบคู่ซึ่งคนไทยถือว่าดาบคู่เป็นดาบที่ที่ชำนาญใช่ไหมฮะฟันให้มันกว้างไกลขึ้นในการฟันหน้าฝรั่งพร้อมกัน นะแต่ถ้าจะฟันวนหัว จะต่างกันแล้ว
อืม
วนหัวฮะวนหัวเนี่ยต่างกันแน่นอน จะไม่เหมือนกันเลยวิธีการฟันใช่ไหมเหมือนกันฟันคู่ไม่เหมือน มันจะไม่เหมือนกัน ขึ้นต่างกันหมดเลย
อืม
นะ พอฟันพอฟันทาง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 ใต้เป็นอย่างนี้พอฟันเหนือสางขึ้นอย่างนี้อีกเห็นไหมคนละมุมเลย เนี่ยฝานคนละแบบเลย
เออมันมันก็เหมือนว่าเราไม่ได้แค่ข้างหน้า
ใช่มันได้หมดเลยไหม
เพราะเผื่อว่าใครเข้าหาเรา
ใช่มันเข้าได้หมดรอบตัว
แล้วอย่างพวกอย่างเงี้ยฮะ
เป็นไม้ศอก ตัวแทนของโล่ด้างเขน <coughs> อันนี้ใช้สู้กับ ใช้สู้กับไม้ศอกไม่ไม่พองพองยาว เพราะว่าโบราณถือว่าเป็นการฝึกฝนต้นหนึ่ง
และเอาออกรบจริง
ออกรบจริงจะเป็นเป็นโล่ดั้งเขนหมดเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นตัวจำลองที่สั้นสุดยังสามารถรับรับได้หมดไงรับประพองได้หมดคุณรับได้หมดขนาดนี้คือคุณสามารถรับได้อะ
เออ เออ
เพราะชาของจริงมันยาวนิดหน่อยนึง แล้วก็มีดั้งกลมๆมีเขนอะไรเงี้ย
ก็ได้รู้จากผมว่าเรื่องของอาวุธ คร่าวๆประมาณหนึ่งแล้ว
ครับผม
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของครูแปลงบ้างดีกว่านะฮะว่าอยู่ดีๆทำไมเข้ามารู้จักกับมวยไชยาได้
ครับผม
มีจุดเปลี่ยนอะไรถึงเฮ้ยมาเป็นครูหลายสิบปีอย่างนี้
ครับ
นะฮะช่วงหน้าใน Singha Idol ครับเดี๋ยวเจอกันกับครูแปลงมวยไทยไชยาครับ
ครับ ถ้าของดีเนี่ยต้องมีการควบคุมที่ดีจิตต่างหากที่ควบคุมสิ่งเหล่านี้ไว้ที่ดีที่สุดคุณมีปืนเนี่ยมีมีดเนี่ยคุณไม่แทงคนไม่ยิงคนเพราะอะไรคุณมีจิตที่ดีควบคุมดีเพราะมีศาสนาไงถ้าไม่มีก็อารมณ์คนนี่ฉันอยากชนะกันก็ตูมแล้วอยากเอาอะไรก็ได้อยากปล้นอยากฆ่าอยากชิดได้หมด
อืม อืม
สนับสนุนโดย สิงห์